พร้อมราชภัทรวิศวกรหุ่นแซบจากเดือนขอนแก่นสู่พระเอกซีรีส์วายที่ทั้งประเทศกรี๊ดไม่หล่ออย่างเดียวแต่ครบเครื่อง นี่ไม่ใช่แค่หนุ่มหล่อธรรมดานะฮะ แต่คือพร้อมราชภัทรพระเอกซีรีส์วายขวัญใจทั้งประเทศที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาแต่ครบเครื่องทั้งสมองกล้ามและเสียงร้อง พร้อมราชภัทรวรสารหนุ่มหล่อจากอุบลราชธานีนะฮะที่ตอนนี้แฟนซีรีส์วายไม่มีใครไม่รู้จัก พร้อมเกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2542 นะครับโตที่อุบลราชธานี เรียนมัธยมที่อำนาจเจริญ และจบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เขาไม่ใช่แค่เรียนเก่งนะครับ แต่ยังเคยคว้าตำแหน่งเดือนคณะอีกด้วย และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของวงการของจักรวาลพร้อม เพราะหลังจากมีแมวมองเห็นแววนะฮะก็ได้เข้าวงการโฆษณา ก่อนจะก้าวเข้าสู่สายวายเต็มตัวซีรีส์ End of Love รักวุ่นวุ่นของหนุ่มวิศวะ คือบทแจ้งเกิดอย่างแท้จริงนะครับกับบทเหนือพระราม ที่ทำให้สาววายทั่วประเทศเทใจให้หนุ่มพร้อม แม้ว่าเรื่องนี้จะมีคู่จิ้นระดับตัวท็อปนะฮะอย่างยินวอแต่พร้อมก็กลายเป็นที่จับตามองทันทีด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวและความสามารถทางด้านการแสดงที่ไม่เล่นแบบเล่นๆ พร้อมคือลูกอีสานแท้ๆติดดินชอบกินก๋วยจั๊บบ้านๆฟังเพลงแต่งเพลง เล่นกล้อง และมีศิลปินขวัญใจคือบ๊อบบี้แห่งวงไอคอนนะฮะแต่อย่างหนึ่งที่แฟนๆพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันนะครับนั่นก็คือหุ่นแน่นกล้ามชัด แถมรอยยิ้มอบอุ่นชวนละลายนะครับเรียกได้ว่าเป็นพระเอกวิศวะที่ทั้งหล่อทั้งล่ำทั้งใจดี นอกจากนี้นะฮะหนุ่มพร้อมยังทำเพลงในชื่อ Another Boy TJ ทั้งแต่งเองร้องเองมีเอกลักษณ์และมีกลิ่นอาย K-pop ที่ฟังแล้วติดหูนะฮะโดยแนวเพลงเป็นอินดี้ฮิปฮอปและชื่อ IG ของพร้อมนะครับ Another Boy TJ นอกจาก End of Love แล้วนะครับเขายังมีซีรีส์อีกหลากหลายแนวเช่นนาห้าน The Series เพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับ Jack and Joker ทำไมต้องเป็นเธอทุกที Home Room 29 ตัวประกัน The Special Episode You Steal My Heart โดยทุกบทบาทที่ได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นดราม่าอบอุ่น บทกวนๆ พร้อมเอาอยู่ทุกคาแรคเตอร์ ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมต้องติดตามพร้อมราชภัทรคำตอบง่ายๆฮะคือ 1. หน้าตาหล่อใส แต่ไม่จำเจ 2. มีของทั้งร้องเพลง แสดงและแต่งเพลงได้ 3. พื้นฐานทางด้านวิศวกรนะครับ แสดงว่าเป็นคนสมองดีและมีวินัย 4. ตัวจริงติดดินยิ้มเก่งและมีความเป็นธรรมชาติ และสุดท้ายนะครับหุ่นดีจนแฟนๆ ตั้งด้อมกล้ามพร้อม จากหนุ่มวิศวะเมืองอุบลนะครับสู่พระเอกวายผู้ชนะใจทั้งประเทศ พร้อมไม่ได้มาเพื่อเล่นแต่มาเพื่อปัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องข่าวพีนิวด้วยนะครับ และคอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะว่าเพื่อนๆตกหลุมรักพร้อมจากบทไหน หรือชอบโพสต์ไหนใน IG Another Boy TJ มากที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ